สวัสดีครับ ผมพลธรนะฮะจากบริษัท Measuretronix มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ยังใส่หน้ากากอยู่เนาะ อ่ะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับระบบ อินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์หรือไดนะบางคนก็เรียกไดนะครับบางคนก็เรียกอินเวอร์เตอร์นะครับในสไลด์ผมตอนนี้จะโชว์นะครับ เป็นรูปนะครับในการต่อระบบไฟฟ้านะครับโดยปกตินานมาแล้วแล้วกันเนาะอย่าบอกสมัยก่อนเลยนะครับนานมาแล้วเนี่ยตัว sub main ไฟฟ้าเนี่ยนะครับหรือว่า main switch charger ของเราเนี่ยนะครับมันจะต่อตรงเข้าตัวมอเตอร์เลยเนาะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่นะครับเดี๋ยวนี้มันก็จะมีตัวอินเวอร์เตอร์ต่อตรงกลางนะฮะเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานใช่ไหมฮะเพราะว่าเวลาเรามีตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะช่วยประหยัดพลังงานในการ start stop มอเตอร์เนาะเพราะว่า เวลาเราจะไม่ให้สายพานเดินหรือว่าระบบโหลดไม่มีเงี้ยเราก็ไม่ต้องหยุดมอเตอร์ใช่ไหมครับอินเวอร์เตอร์มันก็จะจ่ายไฟเลี้ยงแต่ว่าไม่มีแต่ว่าโวลต์ต่ำๆเพื่อจะไม่ให้ตัวมอเตอร์ทำงานแต่เมื่อไหร่มีโหลดหรือมีอะไรเข้ามาในระบบเนี่ยตัวมอเตอร์มันก็จะทำงานใช่ไหมครับ ตัวมอเตอร์ก็จะดึงนะฮะพอดึงปุ๊บตัวอินเวอร์เตอร์ก็จะจ่ายกระแสหรือแรงดันเพิ่มขึ้นเพื่อให้มอเตอร์ทำงานโดยที่ไม่ได้ปิดมอเตอร์เพื่อจะเปิดมอเตอร์สตาร์ทเวลาสตาร์ทมอเตอร์ก็จะมีการกระชากของกระแสสูงขึ้นนะครับ ทำให้กินกระแสไฟเยอะขึ้นเนาะในโรงงานมีมอเตอร์หลายๆตัวเปิดปิดเปิดปิดหลายๆครั้งก็จะกินกระแสเยอะนะครับ ดังนั้นก็เลยเขาก็เลยใช้อินเวอร์เตอร์มาต่อตรงกลางนะฮะระหว่าง ตู้ไฟใช่ไหมฮะผมเรียกตู้ไฟแล้วกันนะ main circuit นะครับ แล้วก็เข้ามอเตอร์นะก็เอาอินเวอร์เตอร์มาขัดไว้ตรงกลาง ในการใช้อินเวอร์เตอร์เนี่ยครับมีประโยชน์สูงสุดก็ตามนะครับมันก็จะมีปัญหาตามมานะฮะว่าเวลาเราต้องการทดสอบหรือวัดตรวจสอบของตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับ เราต้องใช้เครื่องมือที่ตรงนะฮะตรงตามการความต้องการในการวัดนะฮะมานำเสนอ MDA นะครับคือตัวนี้เนาะ MDA 550 นะครับ Motor Drive Analyzer นะครับเป็นเครื่องวัดสำหรับงานทดสอบ Drive โดยตรงนะฮะ Drive โดยตรงนะฮะโดยตัวมันเองนี่นะครับจริงๆนะมันก็คือ scope ตัวหนึ่งนะฮะเป็น scope นั่นแหละครับ มีความสามารถเป็น scope 4 Channel Bandwidth 500 เมกนะครับแต่โดยฟังก์ชันพิเศษใส่เข้ามาก็คือ Motor Drive นะฮะก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ อันที่3เนาะเขียนว่า Motor Drive นะฮะ ที่เขียนว่า Drive นะครับนะเอาไว้สำหรับงานวัด Drive โดยตรงนะครับนะถ้าปุ่มบนก็จะเป็น scope เนาะปุ่มล่างก็จะเป็น Record นะฮะ อันนี้เรามาดูวงจรของ อินเวอร์เตอร์กันนะครับหลักการทำงานของอินเวอร์เตอร์นะครับบางคนก็ทราบแล้วนะ อันนี้ผมพูดให้โดยส่วนใหญ่แล้วกันนะครับ ทางเข้านะครับทางเข้าเดี๋ยวผมจะมีสไลด์ขึ้นนะมีสไลด์ขึ้นนะอาจจะรูปเล็กหน่อยขยายเอาหน่อยนะ นะครับทางเข้านะครับก็จะมีในรูปผมเนี่ยจะเป็น3เฟสนะครับลาย1ลาย2ลาย3นะครับบล็อกทางเข้านะ supply นะครับส่วนตรงกลางนะครับบล็อกต่อไปนะพูดผิดนะครับเป็นบล็อกต่อไปนะก็จะเป็น AC to DC converter นะครับก็คือเขาก็จะแปลงสัญญาณ AC ให้เป็น DC นะครับมาจากทางด้าน main หลักเนาะ ต่อไปก็จะเป็นนะครับบล็อกต่อไปก็จะเป็น DC นะครับ DC filter ก็คือกรองกระแส DC ให้เรียบนั่นเองเนาะจะมี C เอาไว้สำหรับงานสำหรับกรองกระแสนะครับบล็อกต่อไปก็คือจะเป็นแปลงจาก DC ให้เป็น AC แล้วนะครับแปลงจาก AC ให้เป็น DC แล้วก็คือเขาเรียก DC to AC converter นั่นเองนะครับ จะมีตัวถ้าคุณสังเกตเห็นเนี่ยมันจะเป็นตัว IGBT นะครับคุม2ตัวต่อ1เฟส นะครับ2ตัวต่อ1เฟสนะ ก็คือ1ตัว2ตัวคุม1เฟสนะครับ ตัว ใน1เฟสเนี่ยจะมี2ตัวใช่ไหมนะครับตัวหนึ่งสลับกันทำงานเนาะ on off on off นะฮะ on off on off ถ้าคุณเคยซื้อตู้เย็น แล้วกันบ้านผมใช้ตู้เย็นอินเวอร์เตอร์อยู่นะฮะนะ ถ้าวันดีคืนดีเนี่ยถ้ามันเริ่มจะมีปัญหามันจะมีเสียงดังอีดนั่นคือลักษณะการทำงานของตัวอินเวอร์เตอร์นั่นเองนะฮะหรือว่าตัวแอร์อินเวอร์เตอร์นะแต่เดี๋ยวนี้มันเงียบเงียบมากเลยนะแต่ก่อนมันจะมีเสียงอยู่นะครับ โดยสัญญาณที่จะออกไปที่ตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับเป็นลักษณะเป็น square wave นะมันพยายามทำให้เหมือน sine wave นะครับแต่ว่ามันเป็น square wave นั่นเองนะฮะถ้าคุณดูข้างล่างนะครับของรูปวงจรนะ ทางขาเข้าคุณจะเห็นว่าขาเข้า Input line 1 line 2 line 3เนี่ย T phase เนี่ยมันจะเป็นรูปไซน์เห็นไหม เป็นรูปไซน์ใช่ไหมฮะเสร็จรูปที่2นะครับรูปสัญญาณนะมันจะเขียนว่า volt DC bus นะครับอันนั้นก็คือเขาจะวัดเข้าตรง DC filter นั่นเองนะฮะว่าให้ตัว C ในบล็อกที่ 3 ของเราเนี่ยกรองสัญญาณให้ DC ให้เรียบที่สุดนะฮะไม่ให้มี DC ปนไอ AC ปนมานะ กรอง DC ให้เรียบนะครับและเพื่อจะให้ไม่ให้มี AC ปนมานั่นเองนะครับจากนั้นตัว DC ตัวนี้นะครับมันจะป้อนเข้าที่ บล็อกที่ 3 ก็คือ DC to AC converter นั่นเองนะครับป้อนเพื่อให้ IGBT ทำงานนั่นเองนะครับสลับกันทำงาน เสร็จแล้วรูปสัญญาณนะฮะรูปสัญญาณล่างที่3เนี่ยนะครับที่เขียนว่า T phase VAC เป็น PWM ก็คือ Pulse Width Mod ตัว IGBT เนี่ยนะครับที่อย่างที่บอก 2 ตัวคุม 1 เฟสเนี่ยมันจะจ่ายสัญญาณเป็นลักษณะของ Pulse Width Mod ออกมานะฮะ Pulse Width Mod เป็นคืออะไร Pulse Width Mod ก็คือจะมีความถี่สูงของอินเวอร์เตอร์ คุมความถี่หลัก 50 เฮิรตซ์ออกมานะฮะเป็นคลื่นพานั่นเองนะครับเพื่อจะให้มีสามารถปรับมอเตอร์นะครับให้ทำงานช้าหรือเร็วได้โดยใช้ความถี่นะครับนี่คือหลักการของอินเวอร์เตอร์นะเวลาคุณปรับอินเวอร์เตอร์ที่ความถี่สูงมากๆที่ 100% ตัวมอเตอร์ก็จะทำงานด้วยความเร็วปกตินะครับแต่ถ้าคุณไม่ต้องการให้มอเตอร์ทำงานหรือตอนนั้นไม่มีโหลดหรือไม่มีสายพานนำโหลดเข้างานมันก็จะ down ความถี่ลงหรือลดความถี่ลงนะฮะลดความถี่ลงมานะครับ ตัวมอเตอร์ก็จะทำงานช้าลงเหมือนกับหยุดนิ่งไม่ทำงานก็คือเป็นการประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับนี่คือหลักการการใช้อินเวอร์เตอร์ในการทำงานนะครับ ต่อไปนะครับก็คือลักษณะการวัดนะอย่างที่บอกนะครับในการใช้ เครื่องมือทั่วไปวัดหลัง output ของอินเวอร์เตอร์ที่จ่ายออกมาเข้ามอเตอร์เนี่ยนะครับ คุณจะใช้พวกเครื่องมือทั่วไปไม่ได้ อย่างที่บอกนะครับที่ว่าใช้เครื่องมือทั่วไปไม่ได้เพราะอะไรนะครับเพราะว่า ตัวสัญญาณที่เห็นรูป sine wave ที่3เนี่ยเป็น pulse width mod พอเป็น pulse width mod เนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือมันมีความถี่ 2 ความถี่รวมกันอยู่ในสัญญาณเดียว ดังนั้นถ้าคุณเอามัลติมิเตอร์นะครับทั่วไปมาวัดนะฮะหรือว่า scope ทั่วไปมาวัดที่ไม่มีฟังก์ชัน low pass filter นะฮะหรือ pulse width mod เนี่ยคุณจะวัดแรงดันที่ตกคร่อมของจุดที่วัดมอเตอร์เนี่ยผิดพลาดนะฮะมันจะสูงกว่าความเป็นจริงนะฮะสูงกว่าความเป็นจริง 1 เท่าหรือ 2 เท่าด้วยซ้ำไปนะครับ นะดังนั้นเนี่ยคุณต้องใช้เครื่องมือเฉพาะนะฮะเฉพาะเจาะจงที่จะวัดสัญญาณ output ที่ออกจากตัวอินเวอร์เตอร์นะครับนะ เลี่ยงไม่ได้นะครับ เราก็จะมีFluke MDA 550 ในสำหรับในการวัด ตัว ฟังก์ชันของอินเวอร์เตอร์ได้ทั้ง Input ขาเข้าเริ่มนะครับ เริ่มจาก 3 เฟส ของไฟปกติเข้ามาเลยนะ แล้ววัด ต่อเนื่องไปถึง Output ที่ออกจากตัวอินเวอร์เตอร์นะครับได้แล้ววัดไปจนถึงตัวมอเตอร์ได้นะครับ ตัวเดียวใช้ได้ถึง 3 ส่วนของตัว ระบบอินเวอร์เตอร์เลยนะครับนะแต่ถ้าคุณใช้ power meter วัด power meter วัดมันจะได้แค่ส่วนหน้าอย่างเดียวนะครับ ก็คือด้าน input นะครับ จนมาถึงแค่ DC bus นะฮะ หลังจากนั้นคุณก็จะวัดช่วงที่ตัว output ที่ออกจากอินเวอร์เตอร์ไปที่มอเตอร์ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าความถี่อย่างที่บอกอินเวอร์เตอร์มันจะกำหนดความถี่ ที่ความถี่สูงนะครับอินเวอร์เตอร์จะมีความถี่ตั้งแต่ 2K ขึ้นไปถึง 20K นะครับ ซึ่ง power meter โดยทั่วไปเนี่ยมันจะวัดได้แค่เท่าไหร่ครับ ไม่เกิน 50 เฮิรตซ์นะฮะ ถ้าของ Fluke ดีๆหน่อยมันจะมีบางรุ่น ซึ่งตอนนี้ก็ obsolete ไปแล้ว วัดได้สูงสุดถึง 700 เฮิรตซ์ซึ่งก็ยังวัดที่ 2K เฮิรตซ์ไม่ได้อยู่ดีนะฮะนะ ดังนั้นหนีไม่พ้นตัวนี้นะครับ ก็คือตัว MDA 550 นะครับ โดยตัว MDA 550 เนี่ยนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันในการวัดเริ่มตั้งแต่นะครับฟังก์ชัน drive input นะฮะนะดังรูปที่ผมแสดงเนี้ย drive input พอคุณกด drive input ปุ๊บ มันก็จะมีโชว์เมนูต่อไปก็คือ volt and current นะครับ นะถ้าคุณกด volt and current มันก็จะวัดว่าเป็น phase to phase หรือ phase to ground นะฮะเสร็จแล้วพอคุณกดปุ๊บ มันก็จะโชว์รูปออกมาเลยนะวิธีต่อต่อยังไงนะ ตามรูปที่ผมแสดงอยู่นะครับ ต่อยังไงนะ วัดโวลต์อ่ะเอาโวลต์เอา probe โวลต์วัดที่ลาย1นะครับ เอาสีดำไปนี่ที่ลาย2นะครับ แล้วก็ channel 2นะครับ เอา current clamp มาจับวัดกระแสนะฮะนะ แล้วคุณก็จะเห็นรูปสัญญาณที่ออกมานะ รูปสัญญาณที่ออกมาตอนนี้ที่คุณเห็นก็คือ สีแดงก็คือเป็นแรงดันนะครับ สีน้ำเงินก็คือเป็นกระแสนะฮะ กระแสตอนนี้เนี่ยถ้าคุณวัดดูในรูปสัญญาณตอนนี้เนี่ยกระแสที่ออกมาเนี่ยเป็นกระแสที่มีฮาร์โมนิกนะครับ เพราะว่า รูปสัญญาณไม่ใช่ไซน์นั่นเองนะ เรารู้ได้ยังไง เราดูก็รู้แล้วรูปสัญญาณไม่ใช่ไซน์นะฮะ เป็นหัวแหลมๆสองหัวแหลมสองอันนะครับนะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับในตัว MDA 550 ที่มีก็คือสามารถวัด harmonic ได้ด้วยตัวนี้มีวัดฟังก์ชัน harmonic ได้ด้วยนะครับ ดูสัญญาณ harmonic ได้ด้วยนะครับ ได้สูงสุดได้ถึง 50 ออเดอร์นะฮะนะวัด TSD ของ harmonic ได้ด้วยนะสำหรับตัว MDA 550 นี่ผมถึงว่ามันคล้ายๆกับ power meter เลยนะ แต่ไม่ใช่นะครับเป็นไม่ใช่นะ มันวัดโวลต์แอมป์แล้วก็วัด harmonic ได้ด้วยนะครับนะเป็นฟังก์ชันที่ 2 นะครับ ฟังก์ชันที่ 3 นะครับในการวัด output ที่ออกจากอินเวอร์เตอร์อย่างที่ผมบอกอยู่แล้วนะครับ มันมี pulse width นะฮะ pulse width ที่ครอบแรงดันปกติ 50 เฮิรตซ์ขึ้นมา ไอ้ pulse width ตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เกิดปัญหาที่มอเตอร์ได้นะครับทำให้เกิดปัญหาในมอเตอร์ได้ยังไง ก็คือเกิดปัญหาของ voltage นะครับที่เกิดการ peak สูงๆจากตัว อินเวอร์เตอร์ทำให้เกิดปัญหานะครับ จากตัวอินเวอร์เตอร์คือระหว่างอินเวอร์เตอร์กับตัวมอเตอร์นะฮะทำให้เกิดปัญหาดังรูปที่โชว์อยู่นะครับ ก็คือจะเกิด ฟังก์ชันจะเกิดโทษทีจะเกิด output voltage reflection นะฮะก็คือกระแสที่ peak สูงๆทำให้ขดลวดในมอเตอร์ไหม้ได้นะครับนะถ้าคุณใช้มิเตอร์ทั่วไปนะฮะหรือ power meter ทั่วไปจะจับไม่ได้อย่างที่ผมบอกนะตรงนี้คุณจะจับไม่ได้ เพราะว่า ความถี่ตรงนี้เป็นความถี่สูงนะฮะเป็นแรงดันความถี่สูงนะคุณจะใช้ power meter ที่วัด 50 เฮิรตซ์ 60 เฮิรตซ์ 700 เฮิรตซ์วัดจะไม่เห็นนะครับนะ ต่อไปก็จะเป็นลักษณะของการอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับ ตัวนี้สามารถวัด มอเตอร์ shaft voltage ได้ มอเตอร์ shaft voltage คืออะไร มอเตอร์ shaft voltage shaft ก็คืออะไรครับ ก็คือแกนเพลาของตัวมอเตอร์นั่นเองนะฮะ ตัวนี้เนี่ยสามารถเช็คมอเตอร์ shaft voltage ได้ก็คือลักษณะของแบริ่งนั่นเองนะครับ ปกติแบริ่งเนี่ยถ้าคุณใส่จาระบีไม่ดีนะครับ หรือว่าคุณ ไม่ maintenance มันหรือว่าจาระบีหมดเนี่ยนะครับ ตัว ตลับลูกปืนกับลูกปืนเนี่ยจะเกิดร่องนะฮะจะเกิดร่องในการกระแทกของตัวลูกปืนกับตลับลูกปืนนะฮะ แต่ตัวนี้เกิดด้วย ไฟฟ้า เกิดไปด้วยไฟฟ้าเพราะอะไร เพราะว่าคุณใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ ในการใช้อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะมี ลักษณะของ ความถี่ที่สูงนะครับทำให้ ตัว แรงดันไฟเนี่ย วิ่งลงที่แกนเพลามอเตอร์นะครับ หลังจากนั้นหลังจากลงแกนเพลามอเตอร์เนี่ย ตัวแกนเพลามอเตอร์เนี่ยนะครับมันจะติดกับตัวตลับลูกปืนนะฮะพอมันจะติดกับตัวตลับลูกปืนกระแสที่วิ่งลงในแกนเพลามอเตอร์เนี่ยจะเข้าไปที่ตลับลูกปืน พอเข้าไปที่ตลับลูกปืนปุ๊บตัวลูกปืนเนี่ยเวลาหมุนกับตลับลูกปืนเนี่ยจะเกิดการกระแทกกันนะฮะพอเกิดการกระแทกกัน1ครั้งเนี่ยมันจะเกิดการ arc หรือการ spark ทำให้ตัวตลับลูกปืนเกิดเป็นร่องได้เป็นร่อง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 ได้นะฮะ ไอการที่เกิดเป็นร่องๆของตลับลูกปืนตัวนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากตัว mechanic ของลูกปืนที่ตัวเพลาลูกปืนไม่ดีนะครับจะเกิดจากการไฟฟ้า จากการที่เกิดจากระบบไฟฟ้าที่การใช้อินเวอร์เตอร์นั่นเองนะฮะนะเดี๋ยวผมจะมีรูปขึ้นให้ดูด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัว MDA 550 เนี่ยนะครับมันสามารถ เช็คปัญหาตรงนี้ได้นะครับ โดยที่เขาจะใช้ มีอุปกรณ์พิเศษนะครับตามรูปนะ วัดที่แกนเพลานะครับ เพราะว่าแกนเพลาหมุนอยู่เนาะคุณก็คิดดูแกนเพลาหมุนวูดด้วยความเร็วสูง คุณจะเอาปลายโผล่ไปจิ้มที่แกนเพลา วัดก็ไม่ใช่ใช่ไหมไปนะครับเป็นของตัว ลักษณะเหมือน คาร์บอนนะครับ มาแตะที่แกนเพลาแล้วก็เพื่อวัดสัญญาณดูว่ามีโวลต์ peak ที่อยู่ตรงแกนเพลาเนี่ยสูงขนาดไหนนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับในการวัดตรวจสอบของ charge voltage ที่เกิดในมอเตอร์นะฮะ ตัว MDA 550เนี่ยนะครับยังมีฟังก์ชันพิเศษอื่นๆอีกนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ EP หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะวัด ตัวลักษณะการทำงานของตัวอินเวอร์เตอร์จริงๆให้ดูนะ ตอนนี้เราพูดถึงลักษณะของทฤษฎีคร่าวๆไปก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมต่อ EP หน้าแล้วก็มาทดสอบกัน ขอบคุณมากครับ